สวัสดีครับผมวันนี้มาทำเมนู ลาบต่อนะครับ นี่ครับตัวต่อสวยๆเลยครับผม ต่อจากคลิปเดิมนะครับ ใส่เลยครับผม ข้าวคั่วครับ ใส่ข้าวคั่วหลายหอมหลายครับพี่น้อง ใส่ไปผักชี ใส่แป้งนัวมัน ใส่หลายนัวหลายอ่ะ ไม่ได้มากมายครับใส่เท่านี้แหละ นี่ พริกผงพริกผง พริกป่นอ่ะหูจักบ่ ลาบต่อยำคำครับ แซ่บเหมือนกันแหละนี่ ที่ก็อยากเผ็ดก็ใส่หลาย มีอะไรครับก็มีแค่นี้แหละครับใส่พริกผงข้าวคั่วน้ำปลาท่านนะครับ ของแซ่บใช้ก็แซ่บนะครับเนาะ ไปซื้อเขาโล900 800เลยครับนี่ครับ700 800เลยครับ นี่หาเองครับผม ใส่เบิ่งนะครับเนาะขาดยัง ยอดครับได้การครับผม เสร็จแล้วครับลาบต่อครับง่ายๆครับ เมนูนี้ครับ เดี๋ยวก็ฝาก ช่องนะครับเด้อกด ซับสไครบ์นะครับผม เป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ